สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็พาทุกคนมาเปิดวาร์ปอยู่แคมป์แม่น้ำเซ เนื่องจากว่ามื้อนี้เฮาเดินทางมาบ้านหน้านั่นเองมาจอบเขา มาพร้อมด้วยน้องนาง
สบายดี
ให้เพิ่นขับรถมาให้นั่นเองเพราะว่าช่วงนี้แอวยังบ่ทันค่อยดีปานใดก็เลยว่าต้องมีบริการ <laughs> เพื่อมาแบกกระเป๋าคนกระเป๋านั่นเอง เพราะว่าเฮาเป็นวัยรุ่นอุปกรณ์ <laughs> พุ่น ทีมงานเฮา กำลังพายเรือมาเอา แต่ว่าน้ำเซก็บ่ขึ้นปานใดดอก
โดดโดดโดด
โอ้ห้องกันสนั่นหวั่นไหวพุ่นอยู่เบื้อง <laughs> บ่ได้มาโดนเลย ฝนบ่ค่อยตกเด้นี่น้ำบ่ขึ้นเลย
อ๋อ
แค่นี้แหละสิย่างสบายบ่มีขี้ตม
คุณมีเพชรมานำ ลงน้ำแล้ว
แม่งลงเล่นนะ ไปเลยมาเอา
ลอยน้ำมาเอา
มาลูก เออ
ไปขึ้นไปเอาเครื่อง
ก็ได้บอกจะโดด
ลูกน้ำ
โอ้ยตกน้ำ
เดี๋ยวสินำไปเบิ่งทีมงานก่อน จะหน่อยสิเอาเครื่องลงมาบ่ครบ ย่างขึ้นทาลงทานี่ก็พอแห้งแล้ว <laughs> คันว่าบ่แข็งแห้งอีหลีนี่บ่ได้เด้ มันต้องกำลังแขนแล้วก็กำลังขาแข็งแรงที่สุด เอามาเบิดแล้วบ่ ไป ค่อยๆค่อยๆ
ไหลงั้นห้องเห็นไหล
เร็วไปเร็วพุ่นไปเร็ว เร็วไปเร็ว
ไป
เร็วไปเร็วนี่
ไปกับไปเหรอมันคอย
เออสิลงพายเรือเร็ว
หาหุ่นเลย หาหุ่นนะ
เป็นคนไทย
โอ้ยนะ
โอ้ยตกลงน้ำนักกันเด้อ เอ้ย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 
ไป ไปไป พี่เดือดไล่
ไปไหน
ไป ไปไปเลย พี่บ่าวไล่ น้อยไปกันเลยน้อยไปไปไป นี่ นะ เรียกเกิดมึงบุญกินอะไร
มินแกหน่อยมันอีก มินแกหน่อย มินแกหน่อย ไปยังขึ้นดู
ไม่ให้ไม่เพื่อน
แกหน่อยเน่า
เอออันนี้
โอ้มันได้ทำยังไงมันหมดนะ
ไปฮะ
กูถือ เฮ้ยไม่นะไม่น้ำไว้ มันอย่างนี้นี่กูต้องเพื่อ ห่วง ยังทำเลย
นั่งบน
โอ้เขาใหญ่ไว้อีดี ป้า มาแล้วเด้อหน่อย เบิ่ง เดือนหน้านี่ออกห่วง <laughs> ท้องว่ากันใหญ่โอ้ตัวสีลงยกหญ้าแล้วบัดทีนี้
โอ้ท้องแงงเนาะ
ป้าโถโถ โอ้ตาสะอ่อนจ้ะเบิ่ง งามอีหลี ป้าโถโถ หุ่น โอ้เขียวสะอุ่มทุ่ม <laughs> ไปเดี๋ยวสิพาหล่อทุ่งหน้า ขนาดว่า ลำน้ำหลังเด้นี่แต่เบิ่ง ยังปานนี้ <laughs> คันดำก่อนสิซ้ำใด อู้ เขาถือผ้าไว้แต่เด้ เดือนหน้ารับรอง ถอดห่วงแน่นอน บรรยากาศดีขนาด เบิ่งคือฝนสิตกนี่แต่ก็บ่ตกครึมๆมื้ออื่นเฮาสิไปไสดีมื้ออื่น
ไปหาหน่อไม้มาแกง
เออนั่นแหละมาวันนอกวันหน้าก็ต้องกินอาหารวันนอกวันหน้าดิอาหารวันนอกวันหน้าก็บ่มีหยังหน่อไม้แมงกิโลเห็ดถ้ายามมันออก <laughs>
หอมเป็นหอมเนาะ
เอออุ้ยไปหาปลาขอนไหนนี่ล่ะ ไปบอกสิพาจก หืม
ไปไป
จกคู่กระปู <laughs> มาแต่ละไปเอาละปลาขอน มาแต่ละไปเอาละปลาขอนหากผู้ได้ถามให้ตอบว่าจังซี่เด้อเด้อ <laughs> ไอพี่เสลิดแล้วว่าซั่นเด้ แล้วพาผู้สาวไปหาปลาขอนว่าซั่น
พี่พ่อแม่งามแท้
บรรยากาศอยู่บ้านนอกบ้านนาคอยคำย่ำแรงก็สิประมาณนี้ละจ้าเขียวสะอุ่มทุ่ม เอาไว้มื้ออื่นพู้นแหละจังสิออกหล่อกับน้องนางแต่ว่ามื้อนี้ก็สิพาหล่อส้มทงไห้ทงหน้าส่ำนี้ละจ้า <laughs> โดนเด้บ่ได้มา คิดฮอดบรรยากาศ ตามท้องทงนา
นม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 
สวัสดีทุกคนตอนเช้าๆอีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้า อยู่ที่บ้านนาโพนคำนั่นเอง เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเด้แต่ว่าตกน้อยหนึ่งตกบ่แห้ง อากาศเย็นเย็น เป็นตาออนซอนเขาในนาเจ้าของแต่เบิ่ง งามขนาดเว้ยเฮ้ยบ่ <laughs> เขามันกำลังสิถอดห่วงหั้นนะมันกำลังถือผ้าม่าน แต่ว่าหญ้าอยู่ในไร่นานี่ก็หลายหลายหญ้าขี้หนอน น้องนางก็ยังบ่ทันตื่นดอกว่าสิใส่เพิ่นลกหญ้าจักหน่อย เพราะว่ามันบ่มีน้ำขังหญ้ามันก็เลยเกิด เดี๋ยวสิพาย่างไปเฮือนคมสันมีหลายคนก็ว่าสาวขวัญ พาไปเบิ่งเฮือนคมสันแหน่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะ เห็นคันใดขึ้นเฮือนล่ะคิดฮอดความหลังบ่ <laughs> คิดฮอดความหลังฝังใจข้อย อ้ายไปอยู่ไสน้อ คือบ่เห็นมาว่าซั้น อันนี้ก็สิแม่นเรือน พ่อเราเฮ็ดไว้นั่นเอง แต่ว่าค้างอิหยังมันก็หักแล้วล่ะ อีแม่เลาก็บอกว่าให้แปลงอยู่ ผู้ใดสิแปลงเป็นเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิพาย่างไปเรือนคมสัน ตื่นแล้วบ่น้อหรือว่าจั่งใดน้อ โอ้หมากขี้กาคือหลายแท้อยู่เรือนคมสันเหรอ แต่ว่ามันยังบ่ทันสุก หมากขี้กาหรือว่าทางไทยเอิ้นว่าหมากสาวรสนั่นเอง เป็นจั่งใด ฮะ อันนี้ก็สิแม่นกล่องกลางเรือนเพิ่นเพราะว่าเรือนเพิ่น สองชั้นนั่นเอง ออกมานี่แหน่เบิ่ง ไวๆ
เออ
เอ้าบ่หมอนี่
มองนี่
แม่เราไปไสเลย
มึงเรียวมาหน้าเนี่ยช่วย
มาหน้าเนี่ยเจ้าคือบ่เมื่อล่ะ ป้าให้แม่มึงเลี้ยงควายผู้เดียว
มันรัก
เบื้องนั้นก็สิแม่นห้องน้ำ แล้วก็สิมี
ว่าลูกพ่อ
เรือนครัว
ลูกลูก
ไปยัง
ลูกพ่อหัว
ไม่หยัง มาเบิ่ง โอ้ข้าวโพด
ยายพักมึงมา มาขนาด
เพื่อนเพิ่นก็ยังเพิ่นก่อแล้วเพิ่นว่าสิก่อกระล่างอยู่ว่าคมสัน
เออ
โอ้
บัว
สิได้ไปหาเงินเฮ็ดเฮือนแล้วบัดทีนี้
แอมแอมเพื่อนๆหน่อยให้เพื่อนให้ท้อง
อ๋อ
นี่แม่ให้ท้องให้หอยอยู่ล่าง
อ๋อเออ แอมเทิงเฮือนแล้วก็เทพื้น
ด้วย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 มาครับ
อืม
แล้วเนี่ย
แอมภาษาไทยว่าจังไดเนาะแอม
ให้เห็นในหอยของหนึ่ง
เออคิดบ่ออก <laughs> แล้วเจนเห็นจะห้องหนึ่ง อ๋อ โอเค
ล่าง
อยู่กะล่างบ่
อืม
โอ้ผู้ดีละร้อยไปหาผู้สาวสบายเนาะ <laughs> แม่นบ่เออ เอาปอกให้กินติเนี่ย
อืม เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
เออไปปลุกเลยหน่อยจ้ะเบิ่งเบิ่ง ยังบ่ทันตื่นเลยหน่อยจ้ะปานนี้ เป็นจังได <laughs> ต้มเปื่อยหลาย เนาะ เอา มากระโพด
กับโต๊ะ
ตื่นแล้วบ่เอ่ยหน่อยจ้ะปลุกเบิ่ง
ง่าย
เอิ้นมึงเอิ้นมึง ตื่นแล้วบ่
ท้ายเนี่ย แล้วลูกจะพาพาอย่างอื่น
เดี๋ยวเฮาก็ตื่นนะคะเพิ่นก็สินอนห้องนั้นเฮาก็สินอนห้องนี้อันนี้ก็สิเป็นเรือนป้าของเฮานั่นเอง
นะคะ
สภาพคนกำลังตื่นนอนเดี๋ยวหนาวเลยติ <laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาเลาะๆเละๆตามแถวบ้านนี่ละจ้าเดี๋ยวจักหน่อยคมสันสิพาไปใส่เวท โอเคเนาะเดี๋ยวเฮาสิเลยอำลาคาจากกันไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย